วันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ พร้อมเปิดระบบการทำงานเครื่องสูบน้ำ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณข้ามสะพานมาลัยแมน